สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกมีคลิปคำคมดีๆ คำคมโดนๆ มาฝากให้ทุกคนรับฟังกันนะคะ ถ้าทำผิดแล้วยังไม่เข็ด ความสำเร็จก็ไม่เกิด ถ้าจะเอาคืนใคร ให้เริ่มจากเอาชีวิตตัวเราคืนมาก่อน อดทนแดดฝน ไม่สนคนนินทา กำหนดชะตาด้วยตัวเราเอง คิดบวกไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่สอนให้เรามีความสุขภายใต้ปัญหาที่มีอยู่ ถ้าเราคิดว่าชีวิตมันแย่ มองดูบางคนที่เขาไม่มีแม้ที่ซุกหัวนอน ชีวิตเราเลือกให้มีแต่สิ่งที่เราพอใจไม่ได้ แต่เราสามารถกำหนดเองได้ว่าจะให้ชีวิตเดินไปทางไหน โอกาสในชีวิตไม่ได้มีเข้ามาบ่อย คิดจะทำอะไรให้รีบทำ ไม่ต้องกลัวความผิดหวัง ความลับของความสำเร็จ คือการเริ่มต้น จงยอมรับความท้าทาย เพื่อสัมผัสกับชัยชนะ ไม่มีวันวานให้แก้ไข มีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดิน จงอย่าทะนงตัวกับความสำเร็จ และจงอย่าเข็ดกับความล้มเหลวจนไม่กล้าไปต่อ จงอย่ากลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่จงกลัวไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจ เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีราคา แต่บางครั้งมันกลับมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด เสียน้ำตาให้กับการล่าฝัน ดีกว่าเสียเวลาไปวันๆให้กับความกลัว ความโชคดีจะอยู่กับคนที่ใจสู้ เส้นทางชีวิตคือเส้นทางที่เราลิขิตเอง อย่ากลัวที่จะมีความสุข อย่าทุกข์โดยไม่จำเป็น ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมค่ะ